สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สวัสดีครูนุ้ยกับครูจังด้วยนะคะ ก็ชื่ออุ้มนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาอัดคลิปนะคะ ส่งเข้าร่วมกิจกรรมครบรอบ 4 ปีนะคะ แฟนเพจของครูนุ้ยนะคะ หรือว่า Atomic นุ้ยนุ้ยแฟนนั่นเองนะคะ ก็นอกจากจะมาอัดคลิปวันนี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็หันมาเล่นดนตรีกันเยอะๆนะคะ นอกจากดนตรีเนี่ยจะช่วยให้เราคลายเครียดนะคะ มีรอยยิ้มนะคะ สนุกสนานแล้วเนี่ย ก็ยังทำให้เราเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ก็ยังไงนะคะเพื่อนๆหันมาเล่นดนตรีกันเยอะๆนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเพลงที่อุ้มจะเล่นวันนี้นะคะ ก็คือเพลงขอใจแลกเบอร์โทรนะคะ ของพี่หญิงลีค่ะ ในแฟนเพจของครูนุ้ยนะคะ ก็อยู่ลำดับที่ 478 นะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเล่นเพลงนี้นะคะ สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้นะคะ ในแฟนเพจของครูนุ้ยค่ะ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังกันดูนะคะว่าเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรเนี่ยที่อุ้มเล่นนะคะ จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ลองไปฟังกันเลยค่ะ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์ม ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางลูกเอ๋ย อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอย ใจคงขาดวิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ย ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ค่ะก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจของครูนุ้ยนะคะ ค่ะก็แฟนเพจของครูนุ้ยนะคะ www.facebook.com นะคะ /atomic นุ้ยนุ้ยแฟนนะคะ นี่ค่ะก็เพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กันได้นะคะ มีคลิปสอนเพลงนะคะ หลายเพลงเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็มีคอร์ดเพลงเยอะมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อุ้มก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย